บ๊ายบาย อ้าว พี่ผู้ชายไปเหรอ
เออ อยู่ห้องน้ำ โอ้ เราก็เลยถามว่าจะไปไหน อันไหน อันไหน เข้าห้องน้ำ
<laughs> เป็นไรพี่ ไม่เป็นไร เอาจริงๆ นะครับ เส้นเมนพัทยาสัตหีบศรีราชาชลบุรีเนี่ย เส้นธรรมดาเนี่ย ไล่จนไปจนถึงเนี่ยพัทยาใต้เนี่ย โอ้โห ผมพูดตรงๆ นะ แป๊บเดียวก็แดง แป๊บเดียวก็แดงนะ ผมว่าเยอะมากนะครับ เนี่ย มาเมื่อกี้นี้แดงอีกแล้ว <laughs> แต่จะโอเคอย่างหนึ่งนะครับ เพราะว่าย่านเนี้ยจะไม่ค่อยมี10ล้อสิงบรรทุกนะครับ เพราะว่า10ล้อเนี่ย ถ้าผมมองแล้วเนี่ย เขาจะมาถึงแค่นะครับท่าเรือแหลมฉบังนะครับ เพราะว่าเขตพัทยาเนี่ย มันจะเขตชุมชนเขาไม่เข้าอยู่แล้วนะครับชลบุรีเนี่ย ส่วนมากที่บรรทุกเนี่ยเขาจะวิ่งเส้นมอเตอร์เวย์นะท่านนะ เส้นมอเตอร์เวย์นะครับ แล้วก็เขตเนี่ยมันไม่ใช่นิคมที่ว่าพัทยาเนี่ยมันไม่ใช่นิคมของ10ล้อหรือบรรทุกนะครับ มันจะเป็นเขตที่แบบว่าแหล่งท่องเที่ยวซะมากกว่านะครับ แต่ว่ามาในแนวไฟแดงเนี่ยเยอะจริงๆครับ เช้าๆนี้6 โมงกว่านี่ยังได้นะครับ พัทยานะครับ ผมมารับแขกนะครับ พัทยากลางนะครับ ผู้โดยสารของผมอยู่พัทยากลางนะครับ ไฟแดงนี่เยอะมากจริงอันนี้ไม่ไปนะครับ พอเลี้ยวขวานี่จะเป็นพัทยากลางนะท่านนะ ผู้โดยสารผมอยู่มุมนู้นนะครับเลี้ยวขวาเป็นพัทยากลางนะครับ นั่นแหละที่บอกว่าไฟแดงนะครับ เอาบรรยากาศเช้าๆมาฝากพี่ๆน้องๆนะครับ6 โมงครึ่งนะครับ รับแขกกับสนามบินสุวรรณภูมินะท่านนะ ถึงแล้วนะครับ โรงแรมก็อ่านยากยาก เราก็ยิ่งอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกนะครับ ชื่อโรงแรมอะไรก็ไม่รู้ Al Harbor Al Hotel อย่างนี้แหละนะครับทำนองนี้แหละนะครับ เราต้องมา standby รอเขานะครับ ได้นะ มันหนักอยู่นั่นน่ะ ไม่ใส่อีกคันหนึ่ง มันนั่งไม่ได้นั่นน่ะ นะ ไป ส่งเรียบร้อยนะครับ อันนี้ผมอยู่ ปั๊มบางจากนะท่านนะ จังหวะที่รอคิวเนี่ยก็ ผมจะมาดูให้ฟังนะครับ ก็คือน้ำมันนะท่านนะ ก็คือเติมเนี่ยเต็มถังนะท่านนะ ตอนรับงานเลยรับผู้โดยสารเลยนะครับ ขากลับก็ต้องเต็มถังนะท่านนะ ขากลับก็ต้องเต็มถังก็คือ4 วันนี้วิ่งถังเดียวนะท่านนะ ผู้โดยสารนี่ใช้วิ่ง600กิโลนะท่านนะ593ผมตีไป600กิโลนะครับ น้ำมันเนี่ยถ้าจะมองว่าหมดถังเลยก็ได้นะ หมดถังเนี่ย ถ้ารถไม่ติดไม่รันเครื่องให้ผู้โดยสารไม่รันเครื่องนอนเนี่ยนะครับผมว่า Fortuner เนี่ยเต็มถังเนี่ยวิ่งต่างจังหวัดปกติเนี่ยมันน่าจะได้อยู่ประมาณ700กิโลนะท่านนะ800กิโล เนี่ยระยะทางที่สามารถที่วิ่งได้อีกอยู่ประมาณ77กิโลนะท่านนะ reset น้ำมันหมดแล้วนี่จะเหลืออยู่ประมาณ33กิโลที่วิ่งได้อีกนะครับก็สรุปแล้วคิดว่าถ้าผมมองเนี่ยมองขาดๆเนี่ย Fortuner เนี่ยจะวิ่งเต็มถังเนี่ย ประมาณ800กิโลหมดนะท่านนะแต่นี่เราเนี่ยไปวิ่งงานไงก็ต้อง run เครื่องนอนบ้าง run เครื่องให้ผู้โดยสารบ้างนะครับอ่ะมาเติมน้ำมันทีนี้นะท่านนะ ผมจะพาท่านมาดูเลยถือว่าหมดแล้วนะเนี่ยเต็มถัง Fortuner เนี่ยจะเติมเท่าไหร่แล้วก็ผมจะมาหักต่างๆแล้วก็หักรถนี่ ค่าเช่าด้วยนะท่านนะ ค่าเช่าด้วยนะครับเดี๋ยวผมเติมพาเติมท่านเติมน้ำมันก่อนว่า เติมเท่าไหร่แล้วก็หักค่าเช่าเท่าไหร่มาสรุปยอดให้ท่านฟังว่าเราจะเหลือไหมผู้โดยสารเหมาผมเนี่ย4 วันเนี่ยนะครับ
โอเคค่ะแล้วมัน
60 ลิตร ก็โอเคครับโอ้ ก็เพิ่งเจอหน้ากันเนาะตอนขากลับนะครับแล้วผมจะมา รายละเอียดต่างๆนะครับเหมายังไงนะครับท้ายคลิปแล้วเนาะนะครับก็ก่อนอื่นก็ขอบคุณนะครับผู้โดยสารนะครับก็เป็น FC ของผมนี่แหละนะครับก็ขอให้ท่านเดินทางปลอดภัยนะครับก็ขอบคุณอีกนะครับพี่ชายนะครับเฮียออสนะครับก็คือ เจ้าของรถนี่แหละนะครับก็เคยกินเคย ใช้ชีวิตเมาสมาเลเทเมาด้วยกันนะครับแต่เขานี่เป็นเท่าแก่แล้วนะครับแต่เรายังอยู่เหมือนเดิมนะครับ ในลักษณะเช่ารถแกเนี่ย มันไม่เหมือนรถเช่าที่ว่าตามเต็นท์ตามอะไรนะครับก็คือการเช่าเนี่ยก็คือใจวัดใจกันนะครับก็ขอบคุณมากนะครับไม่ได้ อะไรมากมายนะครับเช่ารถนะครับก็ขอบคุณจริงๆนะท่านนะ ขอ ตรงข้างล่างนี่มันจะเป็นฝ้านิดนึงนะท่านนะเพราะว่ามันแดดมันลงมาทางโน้นนะครับก็ดูหน้าดีกว่าหน้าไม่หล่อไม่จำเป็นนะครับเอาสาระซะดีกว่านะครับ ผม น้ำมันนะครับตามที่ผมให้ดูเมื่อกี้นะครับ ผมเติมไป 1,800 บาทนะครับ 1,800 บาทนะครับก็คือว่า เต็มถังไปเต็มถังกลับนะครับ ถ้าเราไม่ผิดนะครับน้ำมันยังเหลือถังเนี่ย แสดงว่า Fortuner เนี่ยเติมน้ำมันเต็มถังนี่ 2,000 บาทนะประมาณ 2,200 บาทนะครับประมาณนี้นะครับประมาณ 2,200 บาทนะครับเต็มถังหมดถังนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับนี่คือค่าน้ำมันนะท่านนะส่วนค่าเช่ารถเฮียออสเนี่ยลูกพี่ออสเนี่ย ผม แกให้เช่ายังไงนะครับ แกให้เช่ายังไงนะครับก็คือแกคิดนะครับ กับแท็กซี่ไทยเนี่ย ผมมองว่าไม่แพงนะครับเพราะว่ารถคันละ ล้านกว่าบาทเนี่ย แกคิดแค่วันละ 1,200 บาทนะครับ 1,200 บาทแกก็ไม่ได้คิดเต็มด้วยนะครับแต่ว่าก็ขอบคุณอีกรอบหนึ่งนะครับ 1,200 บาทแล้วก็ค่าน้ำมันก็ 1,800 บาทนะครับถ้าผมหักนู่นหักนี่นะครับกับผู้โดยสารนะครับเนี่ยผู้โดยสารนะครับ FC ผมนี่แหละผมคิดผู้โดยสารเนี่ย วันละ รวมค่าน้ำมันต่างๆนะครับเพราะว่าผมจะไปในแนวนี้นะครับส่วนบางเจ้าก็อาจจะเป็นว่าเหมา 3,000 น้ำมันต่างหากเหมา 2,000 น้ำมันต่างหากผม 3,500 บาทเอ้ยขออภัยโอ้ย 3,500 บาทนะท่านนะ วันละ 3,500 บาท4 วันนะครับ4 วันวันแรกก็คือในกรุงเทพ วันที่2ที่3นี่ก็คือพัทยานะครับแล้วก็มากลับมาส่ง FC ผู้โดยสารเนี่ยที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับจบก็ประมาณ 10 โมงนะครับก็ตามนั้นนะครับ วันละ 3,500 นะครับถ้าคิดเป็นเงิน นี่ก็ รวมทั้งสิ้นก็ 14,000 บาท 14,000 บาทเราก็ต้องมาหักค่า น้ำมันนะครับน้ำมันนะตีไป 2,000 ไปนะครับค่ากินยังไม่ไล่นะไอ้ 3-4 วันเนี่ยค่ากินนี่ก็วันละ ตีไปวันละ200นะครับสำหรับแท็กซี่ไทยนะครับวันละ200 300ว่านไปค่ากินเนี่ยตีไปเลย 1,100 4 วันนะครับ แล้วผมจะไล่ไปตีน้ำมันเนี่ยจาก 1,800 เป็น 2,000 นะครับค่ากินแล้วก็ค่าเช่านะครับ แท็กซี่ไทยนี่ก็จะเหลืออยู่ประมาณ คิดว่านะประมาณนะเพราะว่าต้องกลับไปนี่ก็ต้องมีบ้างแหละครับการกินการดื่มนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับเพราะว่าอดมาหลายวันแล้วนะครับก็เหลืออยู่ประมาณสัก 6,000 กว่าบาทนั่นแหละนะครับตีไปสัก 6,000 นะครับ 6,500 นะครับประมาณนี้แหละนะครับก็ คิดว่าหักค่ากินแล้วถ้าจริงๆแล้วไล่เต็มแล้วคำนวณแล้วมันก็อยู่ประมาณ 7,000 นะครับก็จะมีดื่มสังสรรค์บ้างหักเงินตัวนี้ไปนะครับแล้วก็ขอทิปพี่สาวผู้โดยสารด้วย300นะครับก็จะมาซื้อเบียร์ว่างั้นแกก็ให้มา300นะครับก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับผู้โดยสารท่านใดนะครับอยาก สนใจในแนว VIP เที่ยวเป็น7ที่นั่งหรือว่า ขับแท็กซี่นะครับจบงานนี้ผมก็ขับแท็กซี่เหมือนเดิมนะท่านนะจบงานนี้ก็ขับแท็กซี่เหมือนเดิมนะครับ ติดต่อสอบถามเบอร์โทรเนี่ยผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปตลอดนะครับสอบถามต่างๆได้หมดนะครับ ในแนวแท็กซี่ไทยนะครับในแนวรับส่งผู้โดยสารไม่ว่าจะเป็นใบขับขี่เรื่องอะไรต่างๆนะครับผมยินดีให้บริการนะครับจากใจนะครับเพราะว่า แท็กซี่ไทยเนี่ย ผมก็กล้าพูดจากใจเลยนะว่าผมจะทำมาหากินโดยที่สุจริตนะครับผมเคยพูดนะครับเพราะว่าแต่ก่อนนี้ก็พูดแบบไม่อายนะครับเป็นหมานะครับเป็นหมาทุกวันนี้อยากเป็นคนว่างั้นนะครับนะท่านนะก็ น้ำมันอะไรต่างๆก็ เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ มันก็ถ้าขับแท็กซี่ในกรุงเทพเหลือไหมวันละ1,000นะครับบางวันก็เหลือนะครับเติมแก๊สเสร็จ1,000บางวันก็เหลือ800บางวันก็เหลือ900บางวันก็เหลือ1,300นะครับเฉลี่ยแล้วเนี่ยถ้าผมขับแท็กซี่ในกรุงเทพเนี่ยเติมแก๊สเสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะเหลืออยู่ประมาณ800 900นี่แหละท่านนะในเกณฑ์นี้นะครับแต่สำหรับในแนวนี้เนี่ย หากค่าเช่ารถแล้วหากค่าน้ำมันแล้วเนี่ย ค่าเหนื่อยเราก็จะเหลืออยู่ประมาณ 6,000 กว่าบาท 7,000 เนี่ยผมก็ว่าโอเคนะ เราก็ได้ประสบการณ์นะครับได้ประสบการณ์ว่าเราได้ออกไปอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ไปเจอตรงนั้นตรงนี้ถ้าไปทีหลังเนี่ยอุปสรรคของที่ไทย4วันนี้ก็คืออะไรนะครับ1นะครับ ห้องน้ำที่อาบน้ำที่พักผ่อนนะครับ ผมมันไม่ค่อยรู้นะครับ ว่าตรงไหนอะไรยังไงนะครับก็ตรงนั้นแหละครับห้องน้ำ อาบน้ำสมมุติเอาอาบน้ำในปั๊มอย่างเงี้ยมันต้องมีแหละครับบางทีก็หายากนะครับเราไม่รู้เนาะแหล่งนะครับแล้วก็ที่พักอย่างนี้เราก็ไม่รู้นะครับไปพักสุ่มสี่สุ่มห้าในเมืองพัทยาก็มีแต่คืนละ700-800นะครับก็ถือว่าถ้าเราไปพักอย่างนั้นมันก็ไม่ไหวนะครับค่าแรงเราก็จะไม่เหลือนะครับ โอเคนะครับเราก็มาท้ายคลิปแล้วนะครับต่างๆนะครับผมก็ จะได้ไปพักผ่อนหรือว่ากินดื่มนิดนึงนิดหน่อยนะครับของบ้านเฮียออสนะครับเถ้าแก่เก่าผมนี่แหละเฮียออสนี่เขาก็ทุกวันนี้เขาก็โอเคนะครับเป็นเศรษฐีแล้วนะครับเราก็ย่ำอยู่ที่เดิมนะครับได้แต่ประสบการณ์มาในชีวิตนี้ในกรุงเทพนะครับก็นะครับ FC ทุกท่านนะครับก็พอข้อรอทุกท่านนะครับ ก็ขอให้คุณพระคุ้มครองทุกท่านแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับหากินก็โดยสุจริตนะครับมีอะไรก็สอบถามผมได้นะครับสุดท้ายนี้จริงๆนะครับพี่ๆน้องๆนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับแท็กซี่ไทยออนทัวร์นะครับแท็กซี่ไทยเนี่ยช่องทางติดตามนะครับก็จะเป็น TikTok แล้วก็ทางเพจแล้วก็ทาง YouTube นะครับชื่อช่องก็จะเป็นแท็กซี่ไทยออนทัวร์หมดนะครับก็ฝากติดตามฝากชมคลิปของที่ไทยนะครับผมก็ขอบคุณนะครับ ทุกท่านที่แนะนำแนะแนวติติงเรื่องต่างๆนะครับผมพร้อมเอามาปรับปรุงแก้ไขนะครับขอบคุณที่ชมและก็ที่ แนะนำในอื่นๆนะครับที่ว่าให้ก็อะไรผมก็จะไม่ถือสาตรงนั้นนะครับเพราะถือว่า มันคือประสบการณ์ความรู้ผมก็จะได้มาแก้ไขปรับปรุงนะครับสุดท้ายนี้ก็ขอให้คุณพระคุ้มครองทุกท่านนะครับสวัสดีครับ